เปิดเลย
โอ้โอดนะครับ
ครับ Well come back again. <sighs> โคตรจะเซ็ง
<laughs> โอ้โอนะครับ
จ้าเธอ ได้อย่างพี่กำลังรออยู่แป๊บนึง เดี๋ยวเข้าไปเสียงเธอไปก่อนแล้วกันนะ แบบเสียงในไลฟ์นะ ไม่ได้ไลฟ์ได้ไลฟ์คุยเขาเธอคุยกับเขาได้ตอนนี้ บายไฮ มีคนบอกว่าอยากเห็นแต่กูบายไฮ ปวดหัว เออ แล้วแต่วิจารณญาณ <laughs> เปิดให้ก็ได้
เปิด <laughs>
จะบ้า โถถังกะละมังแตก
101 นาที
เออได้สักทีแม่ง
ได้แล้วใช่ไหม
ใช่แป๊บ ปวดหัวเลยกูวันนี้สะบัดสะบอมสะบัดสะบอมของเทรนี่ Jesus fuck เอาเกมเด้งโอ้ย บอกเฮ้ย
กรรม
กูละกายกาย
วันนี้เธอน่าจะโดนสาป
ใบไรแล้วได้แบ่งได้ไหม
ไม่ได้เธอ แต่ยังหุ่นกระป๋องเธอยังซ่อมไม่เสร็จ
ซ้อมเสร็จแล้วจะเปลี่ยนร่างวันนี้ก็เปลี่ยนไม่ได้
ใจเย็นนะ ใจเย็นนะ
วันนี้แม่งตัวเสือชิบหาย กูบิดแม่งเลยเฮียกูไปไล่เกมอื่นแม่งแล้ววันนี้
ใจเย็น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 
ไม่ลงไม่โลเลยเฮียแม่งโยนลงถังขยะไปเลย
มันเป็นที่เกม Minecraft หรือยังไงไม่รู้เหมือนกันนะ
โคตรเซ็งอะเธอคอมเขาตั้งแรงแต่แม่ง แย่
โอ้โอนะ
คนดู10คนพี่ขอบิดได้ไหม แหวก
แต่ละมือแต่ละเดย์ เด็กเยื่อเธอ
โอ้ย no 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 โคตรบ้านเฮา คือเชี่ยแล้วว่า
โอ้ยเนาะ
ไม่เธอคือเขากดอัพโหลด skin ปุ๊บเกมแม่งเด้ง คืออะไร config
ต้องค่อยๆคิด
อยู่ไหนวะ ล้าง config ให้หมดแม่งเลยดีไหมเนี่ย
เป็นที่ฟิกูล่าเหรอก็ไม่น่าใช่นะมันยังไงเอ่ยอืม
ขออนุญาตล้าง config แม่งให้หมด
<laughs>
ดูดิจะได้ไหมไอ้เหี้ยแม่ง
มาเธอมาหายใจเข้าหายใจออกลึก
ถ้าไม่ได้นี่เขาปิดไลฟ์ไปหาข้าวกินแล้วนอนแล้วนะเธอ
ๆ <laughs> อยู่ก่อนอยู่ก่อน
ไม่ไหวแล้ว
มาเธอยุบหนอพองหนอหายใจเข้าหายใจออกดอกไม้บานเอาไม่ใช่
เขาจะไม่ทนอีกต่อไป
ยุบหนอพองหนอใจเย็น
<laughs> เซ็งเป็ดว่ะ
มาหน้าเธอ หายใจเข้าลึกๆเหมือนที่เขาทำเมื่อวานนี้
เออ จะบ้าตาย <laughs> วันนี้จะได้ roleplay ไหมเนี่ย
เขาคันปากอยาก spoil อ่ะ
ไม่ได้ คำสาปอีวอล baby เซ็งเป็ดว่ะแชท
เขาว่าหุ่นพังยับเลยหุ่นมันพังมากเกินไปก็บอกว่าไม่ไหวออกเลย <laughs> มีแต่คนล้อเธอนะเห็นไหม
เออ
คามิ คามิเข้าเกมไม่ได้คืออะไร
ไม่รู้ โอเค ไปเธอ
ไปไหน
ปิดไลฟ์
เดี๋ยว
ไม่
อันนั้นก็เปลี่ยนเป็น free talk แล้วกันเนาะวันนี้
โคตรจะหัวเสียเลยอะตอนเนี้ยเธอ
หายใจเข้าลึกๆหายใจออกไปมาเราเปลี่ยนเป็น free talk กันดีกว่า ระหว่างที่รอเธอแก้นะ
เออ เซ็งอ่ะเซ็งโคตรๆเลยเว้ยเธอแม่งแบบโอ้ เกมไม่เป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ระหว่างที่ รอ XD นะ มาเราแชททุกคน มาถามมา
สภาพอย่างตอนนี้คืออยากจะพอเลย
<laughs>
ไว้เจอกันวันอังคารหน้า
เดี๋ยวเธอใจเย็น
มันแบบโอ้ยจะบ้า
ระหว่างเธอแก้การเข้าเซิร์ฟเดี๋ยวเขาคุยกับลูกแชทเอง
เออ เซ็งเป็ด
โอโอนะครับมาก่อนไหม
เออ
ซีใครแหกกฎเกย์บ้าง ใครบอก XD เกย์ผมทุบนะ
เออ แซดแล้วเธอแซด
เรารู้มันเป็นวันที่แซ่เศร้าซึมแล้วก็ซวมเอาไม่ใช่
ด่านั้นพุ่ง
เออ ส้วมซึมเลยอะเธอวันนี้ เออ
ลองเปลี่ยนสายเน็ตหรือยัง
ไม่เธอไม่เกี่ยวที่เน็ตอะ เป็นที่เกมมากกว่า
อืม มีคอมไปรอบนึงแล้วแชท สงสารเด้ออะ มากอดเธอมากอดกอดมา
เออ จะบ้าตาย
หนอพองหนอให้มันร้องเพลงกันดีกว่า
วิธีแก้อีกวิธีหนึ่งอาจใช้เวลาโคตรนานเลยเธอคือการลบ mod ทั้งหมดแล้วลงใหม่ แล้วเขาก็ต้องไปนั่ง
โอ้
setting ปุ่ม <laughs> เหมือนเดิม setting ปุ่มใหม่หมดเลย
ถ้านั้นเธอปิดไลน์แล้วเธอก็ไปทำพรุ่งนี้เธออย่างนั้นนะ
จะบ้าเธอ โดนพี่เวนเล่นละเออ ไม่ใช่ละ โอ้ยนอ โอเค ลงใหม่ สิ้นเรื่อง ขอเวลา
คนอื่นก็ไม่หลุดเซิร์ฟนี่
คนอื่นไม่หลุดใช่เธอแต่เขาแม่งมีปัญหาแป๊บหนึ่ง ลงใหม่ให้สิ้นเรื่องแม่ง
อะไรครับวันนั้นรอยาวๆไปนะทุกคน <laughs> ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวนี้เขาไม่ฮิตแบบดอแล้วเขาฮิตแบบความดันกัน
เฮ้ยคนดูหายห่วบเลยวะ ไปปิดไลฟ์
นั่นแหละ
ปิดไลฟ์ดีกว่าไอ้แชทเจอกันวันอังคาร ไม่งโคตรเซ็งเลยวะ
โอ้นะเธอ
จะบ้าตายเอ้ย
เจอกันใหม่วันข้างหน้านะแชท บ๊ายบายบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
เดี๋ยวเราเข้าอีกทีดูด่วนถ้าเข้าไม่ได้ก็ bye bye
<laughs>
<laughs> ก็ bye bye จ้า
ดูความพยายามของแชทนะแชทพยายามยื้อ
ยื้อไม่ได้หรอกแชทถ้ามันจะไปพี่ไปจริงไปแล้ว แม่งสตูปิดจัด เฮ้ยแป๊บหนึ่ง
ไม่ใช่เซิร์ฟเต็มหรอกเพราะว่าเซิร์ฟอะมันเปิดได้เยอะอยู่นะ
ใช่
<laughs> แชทไม่ยอม
คือกะไม่ยอมให้ไปเลยว่างั้น
แชทบอกไม่ยอมผมไม่ยอมพี่ XD ผมไม่ยอมอะครับพี่ มาอันนั้นก่อนที่ XD จะปิดตอนไหนไม่รู้มาถามตอบกันดีกว่า อันไหนที่ตอบได้ก็ตอบได้อันไหนตอบไม่ได้ก็ตอบไม่ได้ครับแค่นั้นเลย ระหว่างที่ XD เขาแก้ปัญหามาคุยกับผมก่อนก็ได้นะทุกคน
<sighs> จะเป็นบ้า
จากสภาพแล้วน่าจะไม่ไหว นั่นแหละทุกคนเท่านั้นก็ วันนี้ทำใจนิดนึงปิดเร็วแหละ
โอเครอแป๊บโอ้ย
โอ้ <laughs> เพราะจากที่เห็นแล้วอ่ะคือยังไม่รู้ว่าต้นตอที่มันหลุดมันเป็นยังไงอ่ะ
มันเป็นที่ไฟล์เกมนะเธอ
อันนี้ต้องไป อืม เพราะฉะนั้นแล้ว ต้องปิดไลฟ์จริงๆนะครับทุกคน ทุกคนต้องเคารพการตัดสินใจของคุณ XD นะเข้าใจไหม
เดี๋ยวรอดูก่อนเลยว่าถ้าแก้ไม่ได้ก็ผิดเลย แต่ถ้าแก้ได้ก็ต่อ <laughs> แต่อีกชั่วโมงเดียวมันก็จะจบแล้วอะ
คนครับไม่งอแงนะ
ถ้าไม่ได้ก็บายบาย รอเกมมันนี้แป๊บนึง
ใครงอแงตีตูดหลายคนอะ
รอสักครู่ เฮ้
ใครสแปมครับ
รอแป๊บ
วันนี้ไม่มี story ใช่ไหม
หืม
วันนี้ไม่มี story เนอะ
ไม่มี
โอเค ปิดไปเถอะเธอ
รอแป๊บ เออรอโหลดแป๊บนึง
โอเคเลย
เออ ระหว่างรอที่รอเกมมันโหลดเข้ารอนี่ไถอะไรดูไปก่อนแล้วกัน
<laughs> แชทบางคน ยังไม่รู้แล้วมั้งเนี่ยว่าเขาเป็นใครอะ ไม่เศร้านะทุกคนเดี๋ยวไว้มาดูใหม่วันอังคารนะโอเคไหม
อืม เข้านานจะวะเฮ้ย ไอเย็ดเค CPU รันร้อยเลยเธอ
เออมีเด็กถามแล้วว่าเขาเป็นใครเธอมาแนะนำตัวเขามาแนะนำแบบละเอียดยิบเลย
เอาไว้ง่ายๆแชท แฟนกูเอง
อันนี้ก็สั้นไป
โอ้ยมันรันร้อยยีเลยเธอแบบรันค้างอยู่100%เลยเดี๋ยวโอ้ย นึง ปิดไปก่อนเปิดใหม่ โอ้ยนอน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 
ใช่ตามนั้นแหละ <laughs> เขาพูดไปแล้วแต่สั้นสั้นเกินไปเอาง่ายๆทุกคนเรียกผมว่าเลโชนะครับ
อ้าวไงเพื่อน ทำไมเกิดอะไรขึ้นไม่ได้
ทุบคอมคุณสกายกำลังทุบคอมอยู่
เออทุบเขาทุบทำไม ทุบอินเทอร์เน็ตสิ
มันไม่เกี่ยวที่เด็กคุณสกายไม่เป็นที่เกมอะ
อ๋อ เซนเซอร์หรือเปล่าลงอะไร
ไม่อะ จะบ้า
เช็คฟิกุล่าหรือยัง
อืม แล้วจะลงต่อหรือเปล่าอะ
กำลังพยายามอยู่เลยคุณสกายพยายามเข้าเกมอยู่เลย
โอเค
เขาพยายามเข้าเกมแบบนี้มาหลายนาทีแล้ว
สู้ๆโอเคครับโอเค
เรียกว่าถอนหายใจแบบ อืม โอ้ยนอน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  โอ้ยนอนนอ โคตรบันเฮา พี่ว่าแม่งอย่างนี้เป็นเสียเวลาวะแชท เอาไว้เจอกันวันอังคารแล้วกันนะแชท ตอนนี้ ปิดไลฟ์เจอกัน วันอังคารถ้าอย่างนี้แม่งพี่ว่าแม่งเสียเวลาว่ะ เอาไปดูไลฟ์คนอื่นก่อนแทนก่อนนะตอนนี้ จะบ้าตาย ไปแล้วแชทเจอกันวันอังคาร